เต็มจานแล้วอะ มะม่วงดอกไม้ ต้นหน้าบ้าน ซอยมาสดๆเลยจ้า อยากกินน้ำปลาหวานแต่เช้า แต่มันเปรี้ยวมากไง เลยต้องเอามาซอยเล็กๆ แล้วก็อุ๊ย แล้วก็คลุกน้ำปลาหวาน ซอย ซอย ซอยเล็กๆ ซอย This is a ซอย This is a ซอย เต็มจานแล้วมันจะคนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวคนให้มันเต็มถ้วยแล้ว น้ำปลาหวาน มา ใส่น้ำปลาหวาน ข้นมาก เป็นOTOP ที่ เป็นน้ำปลาหวานOTOP ที่จังหวัดพิจิตร ที่บ้านตัวเอง สั่งได้ค่ะ อร่อยมาก มา แล้วก็คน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  หรือมนุษย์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  คนเข้าไป มันจะอร่อยมาก อะไรอ่ะ พอเสร็จแล้วก็รอไว้สักพักหนึ่งนะ สัก 10 นาที 20 นาที ก็กินได้แหละ มะม่วงมันก็จะนิ่ม น้ำเปรี้ยวๆมันก็จะออกมา ความหวานของ คนๆมันก็ไปเลยจ้ะ บอกเลยว่าอร่อย Mangoes ชอบ มา ครบเวลาแล้ว นี่น้ำมะม่วง น้ำเปรี้ยวๆมันจะออกมา เดี๋ยวหกว่ะ <laughs> เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก เดี๋ยวชิม นี่น้ำปลาหวานตัวนี้นะครับ ที่OTOP ที่หมู่บ้านสั่งได้จ้ะ ครับ เปรี้ยว แต่อร่อย บอกเลยอร่อยมาก ชอบ เนาะ หวานคุยเลย เพิ่งอาบน้ำ ผมยังไม่แห้งดี อร่อยมาก อย่าลืมสั่งนะ น้ำปลาหวาน น้องพลอย สั่งมาได้จ้ะ กระปุกละ 100